เป็นสินค้าที่อยู่มานานแล้วนะครับผมหลายปีนะฮะแล้วก็คือมีคนเคยใช้จริงเพื่อนๆถ้าใครว่างๆแล้วเคยใช้เนี่ยก็ลองพิมพ์ยืนยันได้ว่าตัวเนี้ยหอมจริงแล้วก็อย่าลืมสั่งขนมได้ขนมหวานหลังที่เพื่อนๆเอ่อ
สั่งขนมค่ะ
อันนี้เขาเป็นสรรพคุณว่าเออส่วนผสมอะไรยังไงช่วยอะไรบ้าง
อ่ะยูยูยูอ่านอ่านให้หน่อย
어,
ขนมหวานเสร็จแล้วก็ตามด้วยผลไม้
니오
ผลไม้
니오썸 니오썸
เวท
니오썸
ตามินซี
비타민 C
อืม
알
อร่อยว่ะ
엘란
อ่ะกินพายต่อ
อืมกินพายแม่ดีกว่าวิตามินซีทั่วไปพูดได้เหรอเนี่ยดีกว่าวิตามินซีทั่วไปถึงสิบเท่า
어
เพราะอันนี้มันเป็นสูตรแบบวิตามินซีเข้มข้นไงพี่แน็กพี่แน็ก
เข้มข้น 비타민 C, 비 타민 E,
เจ็ดเท่า อืม
비타민 C, 비타민 E 그리고 이거 뭐, 뭐야?
นี่มันมีตะกร้าที่ได้ผ้าขนหนูแบบนี้ด้วย
천 리
อ่ะกินพายเข้าไป
응?
พายพาย
어, 타올. 타올.
ใช่ค่ะ อันนี้จะอยู่ตะกร้าที่หกตะกร้าที่เจ็ดนะคะ จะได้ผ้าขนหนูไปแบบนี้ด้วยนะ
아, 내 손 만 하는 거구나.
ได้ทั้งกระเป๋าได้แก้วได้ลูก
มีมีมีคนพิมพ์จริงๆว่าว่ามีคนเคยใช้แล้วหอมจริงๆนะครับผมดีใจมากๆคือได้ได้รีวิวสินค้าที่ที่เพื่อนๆเนี่ยเคยมีคนใช้อยู่แล้วด้วยก็เลยแบบดีใจนะครับสิบเต้าใช้ดีจริงๆอย่างน้อยดีไม่ดีไม่รู้คือผมที่ผมใช้มามันรู้สึกว่าผิวมันอ่ะก็คือมันหอมอ่ะ
ใช่
ผมชอบตรงที่อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆก็คือ
ไม่ละอันนี้คือเนื้อมันแบบ
โอ
ห้อม แล้วก็ใช้แล้วมันรู้สึกรู้สึกแบบดีกว่าไม่ใช้อะไรอ่ะคือทาบนผิวเราทุกๆวันบำรุงไปทุกๆวันมันก็ดีกว่าอยู่ละ
เนื้อมันโกลมันเหมือนแบบมันซึมง่ายเห็นไหมคะเพื่อน
อืมคุ้มมากส่วนคุ้มมากคุ้มไหมเนี่ยเพื่อนๆดูว่าขวดขนาดเนี้ยแล้วตีเป็นขวดหนึ่งเนี่ยราคาแค่
ๆตัวโลชั่นอะมันจะเหมือนเป็นเนื้อ
แค่ร้อยร้อย
เป็นเนื้อเจ
ใหญ่
กว่าบาท
ลเลยนะคะ มันจะแบบซึมง่ายมาก
มาก
이 게 이게 이렇게 있
อืม
แล้วกลิ่นหอมด้วย
다가 스 며들 어요.
กลิ่นหอมคือหอมกำลังดีหอมแบบหอมแบบคือเนื้อครีมดูแบบดูดูดีอ่ะดูดีมาก
ใช่
숨레오
ๆซึมเร็ว
숨레오 왜
ซึมไว
숨 와이
ถ้าทำได้
타탄다이
เกิดทันมารายการเนี้ย
ใช้ห้าพัน
เด็กๆผมลุ้นมากนะผมจะบอกให้ตอนเด็กๆคือดูรายการแล้วแบบว่าแบบคือลุ้นแทนอะลุ้นแทนแล้วคือต้องร้องไห้คือคนที่ใครไปออกต้องร้องไห้ทุกเทป
เออ
เหนียวเนื้อหนาไหมน้องแน็กจับหน่อยที่ผิวอะค่ะ
ก็ไม่นะครับ
ไม่ใช่ข้างนู้น
ตรงนี้ข้างนี้
เออ
เหนียวไหมคะ
ถือว่าโชคดี เอ้า อิจฉากันกี่คนนักอิจฉาผมจะบอกให้ถือว่าผมเนี่ยโชคดีมาก โชคดีจริงๆก็ไม่รู้นะว่ามันเป็นไปได้ไงนะผมตอนนั้นผมก็ยังคิดอยู่ตอนที่เรานั่งดูอยู่แบบ
어?
เนี่ยอยู่ข้างๆตอนเนี้ยตอนนั้นอยู่ไกลมาก
จากในจอไง ตอน
วา
คือจริง
นั้นจากในจอ
ร์ปมา
จริงๆมันก็ไม่ได้ไกลหรอกเอาจริงมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าตื่นเต้นมันก็สมมุติว่าเหมือนเราไปเจอ คนหนึ่งที่สาวๆต่างประเทศแล้วเราก็มองแล้วเราก็แต่คือมันมันแปลกประหลาดมากตรงที่แบบว่ามันมีจังหวะอะไรที่มันคล้ายๆกันหลายๆอย่างเลยทำให้ให้ได้เจอแล้วก็
อ๋อ
รู้สึกดีนะเออวันนั้นก็ยังนั่งดูเขา อยู่นั้นอยู่เลยอยู่ในใน TikTok เราก็นั่งดูแล้วก็แบบเออดูทุกๆวันเว้ยไอทีมงานเราก็รอทุกๆวันนะตอนนั้นนะที่ว่าอยู่ ไอที่แบบผมทำทำงานอยู่แป๊บๆต้องวิ่งไปคุยกับกับสาวละต้องปลีกวิเวกไปคุยกับสาว อืม ก็ดีประหลาดดีนะครับผม เข้าใจ
응.
จากในจอคือมายืนอยู่ข้างๆตัวเป็นๆแบบนี้เลย
เออ อืม ตัวเป็นๆ
แบบจับต้องได้
계속 옛날에는 계속 라이브 보시다가 이제는 운이 좋아서 가민님도 옆에 계시 다고
เออเขาบอกว่าเป็น destiny ไง
อืม
운 명이라고
어,
มันมันมันอาจจะไม่ใช่แบบแบบว่าพรหมลิขิตอะไรขนาดนั้น
하시 그 런
เนื่องจากว่ายุคนี้ผมผมเป็นคนไม่ค่อยแบบไม่ได้พูดเรื่องว่าอะไรนะ มันต้องคล้อยตามเลยนะคือ คือด้วยว่ามันเห็นกันแล้ว ถ้าเป็นพรหมลิขิตสำหรับผมที่ว่ามันเว่อร์เวอร์แบบใช้คำพวกนั้นได้มันคงต้องเป็นอะไรนะ
อืม
สิ่งที่แบบ มันไม่ได้เห็นกันนะ มันตื่นเต้นกว่านี้นึกภาพว่าถ้าแบบอันที่แบบไม่ได้เห็นกันแบบยุคก่อนแล้วแบบไม่ได้ติดต่ออะไรที่มันดูยากกว่านี้มากมาย เอาจริงยุคนี้ฝรั่งคนไทย คนไทยเกาหลี คนเวียดนามคนไทยชอบกันผ่านออนไลน์เห็น ก็มีโอกาสเจอกันหมดเอาจริงเมื่อไหร่ฟ้าเหมือนเวลา
เออจริงก็ได้
จีบฝรั่งอะใช่ป่ะเออก็ทักกันไปทักกันมาสุดท้ายก็มีโอกาสเจอกันนั่นแหละแค่ว่าแบบว่ามันเป็นความพิเศษที่มันดูน่ารักมันแบบมันได้จีบผ่านออนไลน์ให้เพื่อนๆได้เห็นน่ารักมากๆเลยนะครับผมก็ดีใจมากเลยที่ภาพมายาวขนาดนี้
อ๋อ ใช่
ต่อไปก็สั่งขนมหวานได้นะฮะ
เออเห็นไหมมีคนบอกว่าซึ้ง
อืม อืมแน็กน่ารักด้วย เป็นเรื่องปกติผมไม่ได้น่ารักเนี่ยผมหล่อด้วยนะครับ I'm หล่อ every day
Yes.
every night
เพื่อนๆ ใครที่กดตะกร้านะคะอย่าลืมกด
Every day, every night,
อืม
จ่ายตังค์ด้วยนะแล้วก็มีโค้ดส่วนลดจาก
every time.
TikTok นะคะเข้าไปดูได้เลยนะคะตะกร้ามีตัวเออเซตที่เป็นมัลติวิตามินด้วยนะคะมี
ใช่ เนื้อคู่ย่อมหากันเจอ นี่แหละพรหมลิขิต
เพื่อนๆกดเข้าดูตะกร้าได้เลยนะคะ
น้ำตาจะไหล
อืมเขาบอกว่ากิ่งทองใบรับรองแพทย์
พูดยาวเกินต้อง เออใบรับรองแพทย์
응?
อยู่เวลาอยู่ใบรับรองแพทย์
빨랄롱 펫
ใบรับรองแพทย์
빨럴롱 펫
เป็นคำที่ยังพูดไม่ค่อยชัดนะครับผม ชัดก็แปลกแล้วแหละ กิ่งทอง
กิ้งทอง
ใบรับรองแพทย์
ไปรับรองแพทย์
อื
เออ
ม ถือว่าชัดอยู่ เอาไปสิบบาท อืม ถ้าทำได้ ตอนเด็กๆอ่ะจำได้ว่าเกมมันจะเป็นแข่งวิ่งฮะ วิ่งพอวิ่งแล้วก็วนกลับมาให้ทัน
다른 어,확 인하시고 십 바퀴 정도.
ตอนเด็กดูแล้วตื่นเต้นมากเลยนะเราก็ลุ้นไป
โอเค โอเค again
กิ่งทอง
กิ้งทอง
ใบรับรองแพทย์
ไปแล้วลงแพ้
อ
เอือ
มสิบบาทเอาจริงได้ไหมเดี๋ยวให้ยี่สิบบาท
<laughs>
โอ้เขาเป็นมหาเศรษฐีรวยกว่าผมเป็นล้านเท่านะครับ คุณหญิงกามิน
โอ
จี้กามินนี่จำได้เลยจีกามิน
지가민,잔 치 지가민.
อืม ฉันชื่อจีกามิน
근데 저도 진짜 하, 어, 한국에 일 포기하고 어, 하고 있는 거 진짜 포기하고 여기에 오는 게 저도 정말 큰 용기를 낸, 낸 거고 그리고 저도 이게 더 행복하기 때문에 전 여기서 살게 될 줄 몰랐어요.
ก็กามินก็เป็นการตัดสินใจที่แบบค่อนข้างใหญ่เลยนะคะที่ตัดสินใจที่จะแบบแบบ drop เรียนแล้วก็มาทำงานที่นี่แบบอาจจะแบบเลือกที่จะแบบเลือกที่นี่มากกว่า
อืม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  อืม
ก็เหมือนเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ก็รู้สึกว่าแบบไม่อยากจะเชื่อว่ามันได้มาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน
ครับผม ผมก็ก็ดีใจดีใจดีใจ แต่อาจจะแบบไม่ได้ผมไม่ได้เป็นคนสวยหรูหรือแบบว่าตื่นเต้นกับอะไรมากมายนะคือคือผมก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่ดีนะ แล้วก็เป็นโอกาสที่แบบ ถ้าสมมุติเรามีโอกาสแบบนี้มันก็เป็นอะไรที่น่ารักมากเลยนะเขาแต่ว่าก็แบบดีใจด้วยที่แบบว่าได้ได้มาเจอกัน แล้วก็เขาได้ทำงานแล้วเขาก็ยังรักในงานของที่เขาทำอยู่ด้วยคือ พี เค ที่ที่ได้เพื่อนๆได้อยู่ได้เห็นเพราะเพื่อนๆก็คิดถึงเขาก็จะเขาก็จะพยายามแบบว่า พี เค กับเพื่อนๆตลอดวันละแบบครั้งสองครั้งเท่าที่เขาทำได้นะอะไรเงี้ย อืมน่ารักน่ารักมาก
매일 같이 음, 엄청
ๆเขาบอกว่า
고 착 하시고
มาดูบริษัท
그리고 일도 엄청 열심히 하고 지금도 라이브도 매일같이 하고 있 고
มาดามกามินเนาะ
อืม
조금씩 조금씩 매일같이 열심히 하고 있다고
ที่แน่ๆก็คือ ดีดีใจอ่ะที่
그 런 말씀을 하고 있어요.
เรื่องหนึ่งที่ผมพูดเรื่องจริงตลอดคือแต่ก่อนเราคุยตลอดว่าแบบว่า อยากแบบเห็นนอนเยอะๆนะ ดูน่าจะมีความสุขตัวผมได้นอนเยอะๆก็ดีเหมือนกันอืมที่กลายเป็น
그래서 제가 이제
ไม่ได้นอนเลยตอนนี้
원래 세워 놓은 원래 이 제 제 가 원래 되게 평범하게 살고 평범하게 그냥 보통 사람처럼 평범하게 사는 게 그냥 제
เขานอนหลับวันเยอะบ่นอะไรเขาไม่รู้ ซี อี โอ เข้ามาไทย
목, 목표고 꿈이고 가정을 꾸리고 이런 게 그냥 제 목표였는데 지금 제 계획이 다 틀어졌어요. 갑자기 이렇게 된 것도 저도 신기하고 어 정말 이렇게 갑자기 이제 여기에 툭 이제 주, 어, 뭔가 환경이랑 상황이 어떻게 해서 제가 여기까지 왔는지 모르겠지만 진짜 정말 오랫동안 같이 열심히 일하면서 좀 지금처럼 행복하게 오래 보고 싶어요.
อืม
ก็เหมือนจริงๆเขามีความฝันแล้วก็มีเป้าหมายว่าอยากจะมีชีวิตธรรมดาได้แบบ
อืม
ทำงานแล้วก็มีครอบครัวธรรมดาค่ะก็แบบแต่ว่าแผนเขาก็เปลี่ยนไปหมดเลยแล้วก็แบบไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้มาอยู่ที่นี่นะคะก็ดีใจมากๆแล้วก็หวังว่าจะได้ทำงานร่วมกันต่อไปในอนาคตเยอะๆได้อยู่ที่นี่ต่อไปค่ะ
ครับ อืมอืม สาธุเก้าเก้า ซี อี โอ กามิน
사투
ผมว่าเดี๋ยวต้องให้เขาวางแผน หลาย ๆ อย่างนะ ที่ว่าเดี๋ยวเขาคงอยากทำนู่นทำนี่อะไรเยอะ
คุณค่ะทุกคน
มาขายของต่อ
มา
อีกสักรอบหนึ่ง
ขายของ
โอเค
อืม
สามสเต็ปกูผิวดวนปรุ
เปิดมา
โต โจ
เปิดมาก็งงเลย แต่ไม่เป็นไรเราฟังมา
ยา